บทที่ 919 สายหยุดวิญญาณ นี่ไม่ใช่สมบัติอาคมธรรมดาธรรมดาจริงๆ เพื่อบวงสรวงสมบัติอาคมที่ทำลายผู้อื่นได้เช่นนี้ ไม่รู้ว่าชายร่างใหญ่ที่สวมชุดสีเหลือง สังหารผู้บำเพ็ญเพียรระดับต่ำไปกี่คน เพื่อใช้จิตวิญญาณดั้งเดิมที่บริสุทธิ์ และวัตถุดิบล้ำค่าจำนวนมาก พร้อมกับสูญเสียการบำเพ็ญเพียรอย่างหนักไป100 กว่าปี ถึงจะบวงสรวงสำเร็จได้ ในอดีตตอนที่พบกับศัตรูที่แข็งแกร่งนั้น ชายร่างใหญ่และพวกทั้งสองคน แค่ปล่อยทรายพวกนี้ออกมาก็แทบจะไร้เทียมทาน ต่อให้ต่อกรกับศัตรูที่แข็งแกร่งในระดับเดียวกัน สมบัติชิ้นนี้ก็สำแดงอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ออกมา และประสบความสำเร็จได้เช่นกัน แม้กระทั่งสร้างชื่อเสียงที่ยิ่งใหญ่ให้กับอรหันต์ขวางซาทรายคลั่ง ในสำนักนอกรีด นับว่าเป็นอาวุโสที่มีชื่อเสียงเกรียงไกร เวลานี้เขากล้าไปยุ่งกับราชันเปลวระยับผู้มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่ในผู้บำเพ็ญเพียรสายชั่วร้าย ก็เพราะมีสมบัติอาคมสองชิ้นนี้ แต่เวลานี้ในตอนที่ปล่อยทรายเข้าไปในเขตอาคมเพื่อต่อกรกับผู้บำเพ็ญเพียรนิรนามเบื้องหน้า ไม่เพียงจะไม่อาจทำร้ายศัตรูได้ กลับถูกอีกฝ่ายปล่อยวานอนยักษ์ออกมาดูดไปไม่น้อยอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่านี่จึงทำให้ชายร่างใหญ่ที่สวมชุดสีเหลือง รู้สึกเจ็บปวดอย่างสุดๆ ไหนเลยจะกล้าควบคุมหมอกทรายให้ล้อมโจมตีอีกฝ่ายอีกครั้ง เขาจึงร่ายอาคมด้วยความร้อนรน เก็บทรายสีดำที่อยู่รอบกายของหาลี่กลับมาจนหมด ในเวลาเดียวกัน เรื่องนี้ก็ทำให้เขาลังเล รู้สึกอยากจะหนีไปอย่างอดไม่ได้
พี่ขวงซา ท่านไม่ได้ยืมสายเทวผลึกฟ้ามาหรือ ใช้มันต่อกรกับคนผู้นี้ไปเลยสิ ถึงแม้ว่าวานอนยักษ์ของคนผู้นี้จะไม่รู้ว่าเป็นอสูรวิญญาณอะไร แต่เห็นได้ชัดว่ามันควบคุมได้แค่ไอมาน สายเทวผลึกฟ้านั้นเป็นสมบัติตระกูลเต่าที่บริสุทธิ์ อีกฝ่ายไม่มีทางรับมือได้แน่นอน ขอแค่สังหารคนผู้นี้ได้ ทุกอย่างก็ยังคงเป็นไปตามแผนเดิมแล้ว
ประโยคนี้ก็คือคำพูดของท่านเทียนฟง ชายชราผู้ที่มีหน้าตาอัปลักษณ์ ใบหน้าดำคล้ำตาตี่หน้าตาเหมือนอาชา เพื่อการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ คนผู้นี้ได้เสียโลหิตสดๆไปจำนวนมาก เหมือนเห็นว่าจะสำเร็จแล้ว จึงไม่ยอมให้มันล้มเหลวง่ายๆ
ข้าจะเอาทรายเทวพฤกฟ้าไว้ใช้ในเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเท่านั้น ถึงได้ขอสมบัติรักษาชีวิตมาได้อย่างยากลำบาก ท่านยายศิลาสวรรค์และข้ามีต้นกำเนิดมาจากที่เดียวกัน ถึงได้ยอมให้ยืม ข้าเองก็รับคำเอาไว้แล้วว่าจะใช้สมบัติชิ้นนี้เพื่อรักษาชีวิตเท่านั้น ถ้าหากพลาดพลั้งเสียหายไปข้าก็รับผิดชอบไม่ไหว
อรหันต์ขวงซาได้ยินคำพูดนี้ ก็สั่นศีรษะราวกับกรองสะบัดใช้ทันที พลางเอ่ยปากปฏิเสธความคิดนี้ แต่ผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่เบื้องหน้า สมบัติอาคมและอสูรวิญญาณต่างร้ายกาจเป็นพิเศษ หากพวกเราไม่ใช้สายนี้ก็ไม่มีทางต้านทานเขาได้ หรือว่าก่อนหน้านี้ยังเสียเวลาไปไม่น้อย อย่างอื่นก็ช่างเถิด แต่ไข่มุกซากสวรรค์ของมารเท่านั้น เป็นสมบัติในการฝึกร่างกายที่หายาก มีความสำคัญต่อการบรรลุระดับขั้นของพวกเราเป็นอย่างมาก ท่านเทียนเฟิงได้ยินคำพูดนี้ก็อดที่จะโมโหไม่ได้
ไข่มุกซากสวรรค์สำคัญ แล้วทรายเทวพฤกฟ้าไม่สำคัญหรือ ทรายนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้ มันใช้ได้เพียงครั้งเดียว และเมื่อใช้ไปแล้วข้าก็จะไม่มีทรายเทวพฤกฟ้าอีก ท่านยายศิลาสวรรค์และข้ามีแหล่งกำเนิดมาจากที่เดียวกัน แต่การจะให้ข้าเป็นครั้งที่สองกลับเป็นเรื่องที่เลิกคิดไปได้เลย และยิ่งไปกว่านั้น ความสามารถของคนที่อยู่เบื้องหน้าก็ลึกล้ำยากจะคาดเดาทรายพฤกฟ้าก็อาจจะโจมตีอีกฝ่ายให้เพรียงพล้ำไม่ได้ หากถูกอีกฝ่ายทำลายไป นั่นจะยิ่งร้ายแรงเข้าไปใหญ่
อรหันต์ขวงซาส่งเสียงเฮ้อออกมายังคงเอ่ยยังไม่เห็นด้วย
แต่ถึงแม้ว่าท่านเทียนเฟิงจะรู้สึกว่าอีกฝ่ายพูดจามีเหตุผล แต่ก็ยังรู้สึกไม่ยินยอม และคิดจะเอ่ยชักจูงอีกสองสามประโยค แต่ในตอนนั้นเองจู่ๆเพลิงลำแสงสายหนึ่งก็พุ่งออกมาจากจุดที่ไกลออกไป หลังจากหมุนวนเหนือหมอกทรายรอบหนึ่งแล้ว ก็จมหายเข้าไปในหมอกทราย ตกไปอยู่ในมือของชายร่างใหญ่สวมชุดสีเหลือง นี่คือ หลังจากที่ชายร่างใหญ่ถือยันถ่ายทอดเสียง ที่กลายเป็นเพลิงลำแสงเอาไว้ ก็รู้สึกตกตะลึง จากนั้นก็แผ่จิตสัมผัสเข้าไปในนั้นอย่างไม่ลังเลแม้แต่น้อย หลังจากผ่านไปชั่วครู่ ใบหน้าของชายร่างใหญ่ก็เคร่งขรึมขึ้น มือหนึ่งโบกสะบัด เปลวเพลิงสลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย
ไปกันเถิด ตอนนี้ต่อให้ใช้สายเทวผลึกฟ้าก็สายไปเสียแล้ว เจ้าตัวไร้ประโยชน์อย่างชี่จือและซานซา ถูกหูหยินวี่หัว ใช้ทหารซากศพทลายผนึกของพวกเราแล้ว และกำลังนำซากวิญญาณระดับสูงจำนวนมากมุ่งมาทางนี้ หากยังไม่ไปคงอันตรายมาก อรหันต์ขวงซาเอ่ยอย่างเย็นชา มือได้ยินท่านเทียนเฟิงพลันตื่นตะลึง แล้วถึงได้กำจัดความเพ้อฝันขั้นสุดท้ายออกไป ทำได้เพียงตอบรับอย่างจนปัญญา จากนั้นทั้งสองคนก็ไม่กล้าดูแคลน รีบร้อนร่ายอาคม หมอกทรายสีดำหมุนวนอย่างรุนแรง จู่ๆก็พุ่งขึ้นไปกลางอากาศพร้อมกัน ผนึกรวมตัวกัน ต่อจากนั้นก็หนีไปยังจุดที่ไกลออกไปอย่างมืดฟ้ามัวดิน ตั้งแต่ต้นจนจบชายร่างใหญ่และพวกทั้งสองคนก็ไม่ได้โผล่หน้าออกมาอีกเลย หานลี่ยืนอยู่บนไหล่ของวานอนยักษ์ สายตาทอดมองไปยังอีกฝ่ายที่อยู่ไกลออกไปด้วยความเย็นชา
เวลาของเขามีจำกัด ถ้าหากอีกฝ่ายยังตามติดไม่ลดละ ไม่แน่ว่าอาจจะตั้งใช้เตานภาสูรอีกครั้ง
ตอนที่ใช้เตานภาศูนย์ครั้งที่แล้ว ก็สามารถเก็บทรายวิญญาณของธิดาเทพเทียนหลานมาได้โดยอัตโนมัติ หากต่อกรกับหมอกทรายพวกนี้ก็น่าจะไม่ใช่ปัญหาอะไร เพียงแต่ถึงอย่างไรเตานภาศูนย์ก็คือสมบัติวิญญาณสถานฟ้า แม้จะบอกว่าผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่นอกมหาสมุทรดาวคลั่ง น่าจะรู้จักเพียงไม่กี่คน เขาก็ไม่อยากเอาออกมาใช้ง่ายๆ มิเช่นนั้น หากบังเอิญมีใครรู้จักเข้า มันจะยิ่งยุ่งยากเข้าไปใหญ่ ถึงแม้ว่าเขาจะมีลมปราณมากมายขนาดไหน เกรงว่าถึงเวลานั้นคงหาความสงบสุขได้ยาก สหายมีอภินิหารเกรียงไกรจริงๆ คาดไม่ถึงว่าจะทลายทรายหยุดวิญญาณได้ ช่างทำให้ข้าได้เปิดประสบการณ์จริงๆ ข้าจะมอบของรางวัลให้สหายที่ช่วยชีวิตข้าเอาไว้อย่างงามแน่นอน ราชันเปลวระยับเห็นชายร่างใหญ่ที่สวมชุดสีเหลือง และพวกพาหมอกทรายจากไปจนลับขอบฟ้าแล้ว ในใจก็รู้สึกผ่อนคลายลง ทว่ากลับไม่ได้สลายเพลิงซากศพรอบกายออก แต่อยู่ในเพลิงลำแสงและคารวะหาลี่ พลางเอ่ยอย่างตรงไปตรงมา หาลี่ได้ฟัง สายตาถึงได้ตกไปยังร่างของราชันซากศพหมื่นปีผู้นี้ หมอกทรายจากไปอย่างรวดเร็ว แต่สถานการณ์ของราชันซากศพผู้นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จริงๆ ไอวิญญาณบนร่างลดลงกว่าตอนก่อนจะแปลงร่างกว่าครึ่ง ดูแล้วภายใต้สถานการณ์ที่ได้รับบาดเจ็บหนักนี้ การพ่นเพลิงซากศพประจำกายออกมาต้านทานทรายหยุดวิญญาณ จะเป็นเรื่องที่ทำให้จิตวิญญาณดั้งเดิมเสียหายจริงๆ แววตาของหาลี่ราบเรียบ ขณะจ้องไปยังมารเฒ่าอย่างไร้ความรู้สึก ถึงแม้ว่าราชันเปลวระยับจะไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเพียรธรรมดาธรรมดา
แต่หลังจากที่เห็นความสามารถเมื่อครู่ของหานลี่ ก็อดที่จะรู้สึกหนาวสะท้านไม่ได้ ความระมัดระวังตัวเพิ่มขึ้น 12 ส่วน เพราะกลัวว่าข้างหน้ามีเสือ ข้างหลังก็จะมีจระเข้อีกตัวหนึ่ง ส่วนวานอนยักษ์ที่อยู่ใต้ร่างหานลี่ ตั้งแต่ที่หมอกทรายจากไป ก็ยืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับเขยื้อน ดวงตากลมโตหรี่ลงครึ่งหนึ่ง ราวกับว่ากำลังลิ้มรสชาติทรายสีดำจำนวนมากที่เพิ่งดูดเข้าไปในท้อง เวลานี้ราชันเปลวระยับมองหานลี่ด้วยสายตาเป็นปฏิปักษ์เล็กน้อย และมันที่เชื่อมโยงจิตใจกับหานลี่ก็สัมผัสได้ทันที จึงเลื่อนสายตาทั้งสองมาจ้องไปยังราชันซากศพหมื่นปีผู้นี้ทันที จากนั้นใบหน้าของอสูรตัวนี้ก็เผยสีหน้าเหมือนมนุษย์ออกมา ปากใหญ่ๆอ้าออก ส่งเสียงเจี๊ยกเจี๊ยกไม่หยุด ดูเหมือนว่าพบอาหารอันโอชะอย่างไรอย่างนั้น และแสดงสีหน้าน่ารังเกียจออกมา สายตาเช่นนี้ทำให้ราชันเปลวระยับ ซึ่งเป็นจักรพรรดิโบราณที่อยู่เบื้องหน้า รู้สึกขนลุกซู่ เมื่อครู่เขาเห็นวานอนตัวนี้ดูดทรายหยุดวิญญาณเข้าไปได้อย่างง่ายดาย แน่นอนว่าจึงรู้ถึงความน่ากลัวของวานอนยักษ์ตัวนี้ แม้กระทั่งตอนที่เผชิญหน้ากับอสูรตัวนี้ ในใจก็ยังผุดความหวาดกลัวโดยธรรมชาติขึ้นมา ถึงแม้ว่าจะไม่มากมายนัก ราชันเปลวระยับก็เดาได้หลายส่วนว่า อสูรตัวนี้น่าจะกักเขาได้โดยธรรมชาติ จึงอดที่จะร้องโอดครวญออกมาว่าสวยแล้วในใจไม่ได้ ร่างทั้งร่างรู้สึกสั่นสะท้าน ถึงแม้การลงมือครั้งนี้จะเป็นเพราะคนพวกนั้นหาเรื่องใส่ตัว แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามข้าน้อยก็ช่วยชีวิตของท่านเอาไว้จริงๆ ที่ท่านบอกว่าจะมอบรางวัลอย่างงามนั้นคืออะไรหรือข้าอยากรู้จริงๆ ภายใต้สถานการณ์ที่ตึงเครียดนั้น ในที่สุดหานลี่กลับมีสีหน้าผ่อนคลายลง แล้วเอ่ยขึ้นอย่างเชื่องช้า
เขาไม่ใช่คนที่มีความเป็นสุภาพบุรุษอะไร บวกกับที่ไอมารในร่างหนาแน่นขึ้น ตอนนี้เห็นที่นี่เหลือเพียงราชันซากศพที่ได้รับบาดเจ็บหนักคนเดียว แน่นอนว่าจึงไม่คิดจะลงมือสังหาร เมื่อครู่หาลี่พิจารณาอีกฝ่ายอย่างละเอียด จากร่างของอีกฝ่ายทำให้สัมผัสไอซากศพที่อยู่ในกรอบป้องกันวัชระได้ บวกกับเมื่อครู่ได้ยินชายร่างใหญ่ที่สวมชุดสีเหลืองเรียกอีกฝ่ายว่า พี่เปลวระยับ ก็พอจะคาดเดาฐานะของอีกฝ่ายได้7-8ส่วน บุรุษผู้นี้คาดไม่ถึงว่าจะเป็นซากหลอมของจักรพรรดิสมญานามว่า เปลวระยับที่จินหยวนเอ่ยถึง ได้พบอีกฝ่ายรวดเร็วขนาดนี้ช่างเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจจริงๆ ทว่าหลังจากเขาฝืนใช้เคล็ดวิชาขับเคลื่อนดึงสติตนเองกลับมาแล้ว ก็คำนวณช่วงเวลาปลดผนึกที่เหลือของตัวเอง อีกฝ่ายน่าจะมีเคล็ดวิชาลับให้ใช้เอาตัวรอดอีก2-3ชนิด บวกกับที่ตนเองเผยความสามารถปีกวายุอัศนีเปลวเพลิงน้ำแข็งออกมาก่อนแล้ว จึงไม่มีทางสำแดงอะไรที่อยู่นอกเหนือความคาดหมายเขาได้อีก ด้วยเหตุนี้ถึงแม้ว่าจะมีอสูรวิญญาณครวนคอยช่วยเหลือ แต่ซากหมื่นปีก็ไม่ใช่ซากหลอมธรรมดาจริงๆ การจะจัดการอีกฝ่ายได้ในระยะเวลาสั้นๆนั้น มีโอกาสไม่มากนัก ดังนั้นหลังจากที่หาลี่ขบคิดแล้วก็กดความคิดสังหารลงไป ทว่าหลังจากช่วยอีกฝ่ายแล้ว ก็ควรจะหาอะไรตอบแทนสักหน่อย จึงได้เอ่ยประโยคไม่เกรงใจเมื่อครู่ขึ้น ฮึๆข้านั้นไม่มีอะไรหรอก จะมีก็แต่ศิลาวิญญาณ วัตถุดิบอะไรพวกนี้ ถ้าหากสหายไม่รังเกียจ ก็กลับไปพร้อมข้าเถิด ข้าจะทำให้สหายพึงพอใจอย่างแน่นอน เมื่อราชันเปลวระยับได้ยิน ก็รู้สึกผ่อนคลายลง ใบหน้าเผยรอยยิ้มออกมาขณะเอ่ย
ไม่ต้องยุ่งยากขนาดนั้นหรอก ข้าน้อยเห็นว่าไข่มุกสีทองนั่นไม่เลว สหายมอบให้ข้าได้หรือไม่ สายตาของฮันลี่หยุดชะงักอยู่บนร่างของอีกฝ่ายชั่วครู่ แล้วเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าราบเรียบ
สหายหมายถึงสิ่งนี้ ราชันเปลวระยับได้ยินคำพูดของหาลี่ก็มีสีหน้าเคร่งขรึมขึ้น แต่เมื่อเห็นว่าวานอนยักษ์ยังคงจับจ้องมาด้วยแววตาราวกับพยัคฆ์ก็ได้แต่ฝืนทนตอบรับ อ้าปากออกพ่นไข่มุกสีทองเม็ดนั้นออกมาจากปาก หาลี่พยักหน้าอย่างไม่ใส่ใจ แสดงให้เห็นว่าคือเจ้าสิ่งนี้
สิ่งนี้เรียกว่าไข่มุกซากสวรรค์ เป็นสิ่งที่ซากราชันอย่างพวกเราต้องฝึกฝนคาถาซากสวรรค์ ถึงจะมีสมบัติประจำกายชิ้นนี้ได้ ปกติแล้วไม่อาจเอาออกมาให้ใครเห็นง่ายๆ ถ้าหากข้าเดาไม่ผิดแล้วก็ ปีศาจทั้งสองแห่งภูเขาฟางเจียน ก็มาเพื่อของสิ่งนี้ ทว่าไข่มุกเม็ดนี้กลับไม่มีประโยชน์อะไรต่อข้า สหายรับไปเถิด ราชันเปลวระยับ แววตาเปล่งประกายสองสามครั้ง จากนั้นก็หัวเราะออกมา ชี้ไปยังไข่มุกสีทองเบื้องหน้า ชั่วขณะนั้น ไข่มุกพลันพุ่งไปหาหาลี่ หาลี่รู้สึกตกตะลึง แต่มือกลับไม่ได้หยุดอยู่เฉยๆ แต่ปบออกไปกลางอากาศ ชั่วขณะนั้นบนท้องฟ้าต่ำๆ มีมือยักษ์สีเขียวมือหนึ่งปรากฏขึ้น คว้าไข่มุกสีทองเอาไว้ในมือ คาดไม่ถึงว่ามารเฒ่าจะไม่ได้ทำอะไรกับไข่มุกเม็ดนี้ หาลี่ใช้ลำแสงสีเขียวกลุ่มหนึ่งห่อหุ้มไข่มุกเม็ดนี้เอาไว้ ดวงตาทั้งสองรีลง พลางพิจารณาไข่มุกอย่างละเอียดรอบหนึ่ง เห็นว่าไม่ใช่ของปลอม เป็นไข่มุกสีทองที่มารเฒ่าอัญเชิญออกมาเม็ดนั้นจริง ๆ
สาเหตุที่เขาเอ่ยปากขอสิ่งนี้ แต่เดิมคิดจะต่อราคากับเขา แต่อีกฝ่ายกลับมอบให้อย่างว่องไวถึงเพียงนี้ ช่างทำให้รู้สึกตกตะลึงและจงหนสงสัยจริงๆ